สวัสดีครับ ผมช่างเอกปืนยิงปลานะครับ วันนี้มีงาน พันท้ายนะครับ ตัวนี้เขาจะไปทำอะไรก็ไม่รู้เนาะ <laughs> นะครับ <laughs> เขาก็จะไปทำอย่างนี้ครับ ร่องแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นงานดิบนะครับ ยังไม่เก็บรายละเอียดนะครับ ด้านบนตอนแรกผมจะเก็บให้เขาบอกว่าไม่ต้องเก็บนะครับเดี๋ยวเขาจะไปเก็บรายละเอียดเองนะครับ ส่วนด้านหลังพวกพันท้ายผมจะเก็บให้เป็นงาน ยังไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับ มันเป็นงานขัดหยาบอยู่นะครับตัวนี้เนาะ นะครับ ถ้าพี่ๆสนใจก็สามารถทักติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ว่า ราคาเท่าไหร่ละยังไงนะครับ ราคาเนี่ย มันเป็นราคาหลักร้อยนะครับ ตัวเนี้ยอย่างเงี้ย750 บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ ถ้าทำไปทางก็อีกเพิ่มอีก 50 บาทแค่นั้นเองนะครับ ตัวนี้เนาะ ทรงแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นทรงแบบนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นของปืนยิงปลานะครับ อันนี้เป็นงานหยาบอยู่นะครับ เพราะยังไม่ได้ซ้อร่องนะครับ ผมก็เลยต้องขัดแค่นี้ก่อน เนาะ นะครับ ก็พี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เนาะ นะครับ แล้วก็จะมีทำตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ วันนี้มีอยู่ประมาณ 3 ตัวนะที่ต้องส่งวันนี้ครับ ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะครับ หลักๆก็จะเอาตัวนี้ก่อนนะครับทำตั้งแต่เช้าละเนาะ ทำเสร็จก็เลย ถ่ายให้ดูนะครับ ของผมจะเป็นไม้สักหมดนะครับ ไม้ชิงชันกำลังเข้ามานะครับ ยังไงก็แต่ไม้ชิงชันราคามันจะไม่ได้อย่างนี้นะครับเพราะไม้ชิงชัน ผมได้ราคามาค่อนข้างที่จะสูง เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เพิ่มมาอีกไม่กี่บาทนะครับเนี่ยเป็น อย่างนี้นะครับ หลักๆแล้วของผมนี่จะเป็นไม้สักนะครับ เนาะเป็นไม้สัก หลักๆโอเคยังไงก็ขอบคุณนะครับที่สนใจงานของผมเนาะยังไงก็ โทรเช็คสอบถามได้นะครับ ชื่อเฟซผมชื่อเอกศักดิ์นะครับ เอกศักดิ์นะฮะ ลองเข้าไปดูได้นะครับ โอเคครับ